สวัสดีครับครับมื้อนี้ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับมาให้มาเบิ่ง การใช้โดรน ฉีดครับ เชื้อรา บิวเวอเรียเมทาไรเซียมนะครับเนาะ เชื้อราบิวเวอเรียเมทาไรเซียมครับในสวนมะเขือเปราะครับพี่น้อง ครับทดลอง ฉีดเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจังใด โดยใช้โดรนฉีดครับในสวนมะเขือเปราะครับ อ่า ตัวนี้บ่แม่นสารเคมีนะครับเนาะ ปลอดสารพิษครับ มื้อนี้อ่ามา มาฉีดในสวนมะเขือเปราะบรรยากาศยามมื้อแลงครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ห้าโมงเกือบหกโมงเลยครับพี่น้อง เกือบหกโมงแล้วครับบรรยากาศก็จะ อ่ามืดๆจักหน่อยนะครับเนาะ ให้มาเบิ่งครับมื้อนี้ การเกษตรของผมครับกับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ผมปลูกหมัก อ่าหมัก เขือเปราะครับมะเขือเปราะจักหน่อยก็จะมีการปลูกมะเขือเทศครับมะเขือเทศแล้วก็ อ่าหมัก หมักฝักหอมนะครับเนาะหมักฝักหอมคือปลูกทุกปีครับฝักหอม ครับตอนนี้ก็ อ่าโดรนกำลังบินขึ้นนะครับเนาะบินขึ้นไปพ่น เชื้อรา บิวเวอเรียเมทาไรเซียมนะครับเนาะ ฉีดตอนยามมื้อแลงครับ ตอนที่มันมีความชื้นนะครับเนาะ ซึ่งมะเขือแปลงนี้ครับ เป็นการทดสอบเบิ่งเพราะว่า ผมที่ โละแล้วไว้ไงโละทิ่มแล้วถ้า จะมีการปลูกมะเขือเทศอยู่แปลงนี้ก็ต้องได้ โละมะเขือ เปราะตัวนี้ออกครับเพราะว่าเสียให้ แมงวีขาวซึ่งมันมีหลายอยู่ในสวนมะเขือเปราะนี่ครับ บินไป ทำลายแปลงมะเขือเทศนะครับเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ใกล้สิค่ำนะครับพี่น้อง มะเขือเปราะ เพียจักจั่นแมงวีขาวหลายครับ ตอนนี้กำลังใช้โดรน ฉีดครับ เป็นการ ฉีด เชื้อราบิวเวอเรียนะครับเนาะ เมทาไรเซียมนะครับเนาะเบิ่งว่าจะเป็นจังใดครับ ตอนนี้ละอองยากะ ละออง เชื้อราที่พ่นครับ ละอองน้ำ ที่พ่นเชื้อราเมทาไรเซียมนะครับเนาะ เชื้อราบิวเวอเรียเว้าผิดครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ เบิ่งต้นมะเขือเปราะครับพี่น้อง มื้อนี้ใบเหลืองใบลายหลายครับเพราะว่า อ่า แมงวี่ขาวกับเพลี้ยจักจั่นหลายเนาะครับเนาะเพลี้ยจักจั่นหลายครับ อยู่นี่ ครับอยู่ตามใบครับพี่น้องเห็นบ่ตามใบพี่น้อง เราก็เห็นว่ามีเพลี้ยจักจั่น ครับมีเพลี้ยจักจั่น ธรรมดามีหลายตัวครับแต่ละใบ ครับเบิ่งเพลี้ยจักจั่นเนาะครับเนาะเพลี้ยจักจั่นแต่ละใบ มีทุกใบครับพี่น้อง มีทุกใบเขาเคยเห็นว่ามันเกาะ เพลี้ยจักจั่นกับเพลี้ยกับแมงวีขาวครับ ระบาดในสวนมะเขือแปลงนี้นะครับเนาะ สามสี่มือก่อนก็ ใบก็ยังเขียวเข้มอยู่ครับแต่ อ่ามือนี้ ใบเริ่มเหลืองหลายเพราะว่าแมงวีขาวมันลงนะครับเนาะแต่ก็ อ่าบ่เป็นอย่างเพราะว่า อ่าตอนนี้กำลังทดสอบ การใช้เชื้อราบิวเวอเรียอยู่ครับบิวเวอเรียว่ามันสิ อ่า ฉีดแล้วมันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ แต่ก็ การฉีดด้วยโดรนก็อีกอย่างหนึ่งกับมันก็บ่ค่อยอ่าบ่บ่ค่อยมีความชื้นหลายเนาะครับเนาะ เพราะว่าน้ำยามันที่ค่อนข้างที่ กระจายแต่หัก อ่ามันสิกระจายไปทั่วครับ มันสิบ่เปียก คือเรา อ่าใช้ถังพ่นเนาะครับเนาะอันนี้เป็นการใช้โดรนครับ ซึ่งโดรนตัวนี้เป็นโดรนที่อ่า บรรจุ น้ำยาได้สามสิบลิตรเนาะครับเนาะ สามสิบลิตรครับ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านการเกษตรกันเนาะครับเนาะบ่ผิดบ่ถูกอย่างใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ จากช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับหลายเดือนและบ่ได้ลงคลิปครับ มีภารกิจต้องไปต้องเดินทางกันเลยเฮ็ดให้ อ่าบ่ได้มาลงคลิปให้ที่เฮาได้เบิ่งแต่เหตุการณ์เกษตรเฮ็ดคือเก่าครับ ซึ่งปีนี้ก็ปลูกหลายๆอย่างครับทั้งหมักพริก อ่าทั้งพริกทั้งอ่ามะเขือเปราะ มะเขือเปราะอ่ามะเขือเทศครับ ช่วงนี้เป็นการอ่าปลูกมะเขือเปราะจักหน่อยครับ อ่าอีกบ่กี่มื้อก็ได้ไปลงมะ อ่าหมักฟักนะครับเนาะหมักฟักหอมหมักฟักมนหมักฟักอีสาน อีกจักหน่อยก็ อ่าจักหน่อยก็สิมีการ ปลูกมะเขือเทศครับ อ่า มะเขือเทศสีดานะครับเนาะ เบิ่งโดนพี่น้อง ครับ ครับตอนนี้ก็โดนกำลังสิลงนะครับเนาะน้ำยาเบิดครับ โดนกำลังลงนะครับเนาะ ครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ ซึ่งพืชบางอย่างตอนมันยังน้อยก็ใช้โดรนฉีดบ่ได้เด้อครับเด้ออันนี้มันเป็นมะเขือเปราะต้นมันใหญ่แล้วก็เลยใช้ โดรนฉีดพ่นได้เนาะครับเนาะ เหตุการณ์เกษตร ปีนี้เฮ็ดยากพี่น้องมันฮ้อนครับฮ้อนแห้งครับ บางแปลงก็ขาดทุนผมก็ดีบางแปลงเพราะว่า ความร้อนครับเนาะสี่สิบกว่าองศา ฮ้อนเป็นเดือนปีนี้บ่เคยฮู้เคยเห็นจักเทื่อครับ ผลผลิต ทางการเกษตรเสียหายหลายบ่ว่าจะเป็นมักแตงครับมักแตงมะเขือเครือครับ มะเขือเปราะครับ มักพริกเสียหายเบิดครับ ซื้อมะเขือแปลงนี้ครับตอน เดือนเมษาที่ผ่านมานี่ครับ เดือนเมษาที่ผ่านมานี่คือปล่อยให้เหี่ยวนะครับปล่อยให้เหี่ยวใส่น้ำบ่ไหวครับใส่น้ำมื้อละแปดชั่วโมงก็บ่อยู่ ตอนยังบ่ฮ้อนใส่น้ำมื้อละ สองชั่วโมงครับก็เฮ็ดให้เขียวงามตลอดครับแต่หลังจากความฮ้อน มันหลาย ใส่น้ำจังไดก็ใส่บ่อยู่เหี่ยวคือเก่าก็เลยได้ปล่อยครับปล่อยให้ตายแต่มันบ่ตายครับ ก็เก็บขายหลายรอบครับออกมากมาแล้วเดือนเดือนนี้เดือน อ่ามิถุนายนนะครับเนาะพฤษภามิถุนายนนี่ก็ฝนตกมาก็เริ่มเขียวเข้มคือเก่าก็ เก็บผลผลิตขายได้อ่ามื้อละหลายถุงอยู่ครับมื้อละ อ่า สามสิบสี่สิบถุงอยู่ครับ ครับเน้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางการทางด้านการเกษตรนะครับได้ว่าผิดว่าถูกอย่างไรก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ จากช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ มื้อนี้ อ่าพอแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อใหม่อ่าผมไปขึ้นไปปลูกฝัก จังสิอ่าได้คลิปให้ที่เฮาได้เบิ่ง การปลูกหมากฝักของผมครับหมากฝักของผมปลูกตลอดครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับราคาถูก อ่าไฟนี้ราคาถูกกะปลูกอ่าไฟต่อไปก็ราคาขยับขึ้นกะเฮาเฮ็ดเกษตรถ้าเฮา ใจรักในการทำการเกษตรแล้วก็ เกษตรให้ให้เฮาประสบผลสำเร็จนะครับเนาะถ้าเฮ็ดแล้วเฮาจักวิธีเฮ็ดแล้วก็ถึงแม้ราคาบ่ดีเฮาก็อ่า ไปเอารอบต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะครับสวัสดีครับ